เอ๊ะอ่ะยังอ่ะแล้วโอเค โอเค อรุณสวัสดิ์ทุกคนเราจะพาทุกๆคนนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดอะไรไม่บอกนะฮะ <laughs> ให้ทุกคนดูเอาเองข้างหน้านะฮะ เราอาจจะไปบอกในรถนะเพราะว่าตอนนี้คือยังอยู่บ้านอยู่เลย เตรียมของก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันไปเลย อุ้ย ไม่โยนดีกว่าไม่เอา คือตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นใช่ที่เซเว่น ที่เลี่ยงเมืองโคราช ใช่ อยู่ที่ <laughs> เซเว่นเลี่ยงเมืองโคราชตรงปั๊ม นะฮะ ก็คืออยู่ที่เซเว่นนี่ ก็คือจะบอกว่าของกินฉ่ำเวอร์ ของแบบเยอะมาก นะ ซื้อของกินเสร็จแล้วเวลา 6:50 นี่ได้ของกินมาตอนนี้ ไม่เห็นนะนี่ นี่แหละแต่มานิดเดียวเพราะว่ามีของกินมาที่บ้านอยู่แล้ว บรรยากาศก็อากาศเย็นๆนิดนึง บรรยากาศที่ ปั๊มที่เราแวะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารแล้วนะฮะอยู่ในเมืองก็ก่อนที่จะไปวัดภูมิมโนรมนะแล้วก็มาแวะกิน KFC กินง่ายๆที่ โอเคก็ตอนนี้แล้วก็มาอยู่ที่วัดภูมโนรมไปเรียบร้อย
สาธุบุญนะครับผมสาธุบุญ
ตรง
ก็จะเชิญนะครับท่านใดท่านใดที่พร้อมแล้วก็เดินมาด้านหน้าเลยนะครับ
รถ ขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้เขาก็ ซื้อของซื้อหมวกอยู่นี่ นะครับเราก็ต้องนั่งรถกระบะคันนี้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีน่าจะถึงเพราะว่าเขาซิ่งอยู่พอสมควรเลยนะ นี่รอเขาซื้อหมวกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าข้างบนน่าจะร้อนเพราะตอนนี้ก็คือประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ใช่ไหม กี่โมงนะตอนนี้ดูเวลาแป๊บหนึ่ง โมง 42ของวันที่15 มีนาปี67อยู่ที่วัดภูมโนรมนะฮะ
วันนั้นน่ะคนขายไอติมงงเลยตอนที่พี่ไปรีสอร์ทไอ้ใจใช่ปะคนขาย เป็นจริง
โอเคก็คือตอนนี้เราว่าจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนก่อนนะฮะ พระนู่นชื่อพระอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันเพราะว่า ไม่ได้ศึกษามา แบบมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ นี่ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เป็นพระองค์ใหญ่นะครับของวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่า สู้ชีวิตมากสูงจริง <laughs> นี่ มองจากข้างล่างคือแบบโอ้ตายแล้วร้อนด้วยนะก็เลยว่าไม่ขึ้นไปดีกว่า ไหว้จากข้างล่างเอานะครับ นี่สวยมากไปแล้วว่าจะลงไปที่ปู่พญานาคต่อนะฮะ นี่เอาบรรยากาศข้างบนมาให้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปที่
ได้วันนั้นที่มาก็ฝนตก
ปู่ นิลปานนะครับ
ที่มาไหม
มาที่ว่า
ข้างหน้าเป็นปู่นิลปานนคราช แต่จำชื่อเต็มไม่ได้ชื่อเต็มค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลย
ใช่ แดดแรงขนาดนี้ คันแรงคิดว่า ทำไมแบบนี้ คันแรงคิดว่า ร้อนมากมากเลย
หยิบนี้ได้ไหมเนี่ย หยิบนี้ได้ไหม พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชเป็นรูปปั้นองค์พญานาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยรูปปั้นองค์พญานาคนี้ตั้งตระหง่านอย่างยิ่งใหญ่อยู่บนเขาภูมโนรมภายในวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมองค์พญานาคมีสีฟ้าอมเขียวหันพระเศียรมองลงไปยังแม่น้ำโขงเบื้องล่างที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่สร้างขึ้นจากความศรัทธาต่อพญานาคที่ผู้คนแถบลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาเมืองริมโขงให้ร่มเย็นเป็นสุขพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชเป็นรูปปั้นองค์พญานาคองค์ใหญ่ที่น่าเกรงขามงดงามมีความยาว 122 เมตรสูง 20 เมตรเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือเราก็ ไหว้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งร้อนมากร้อนมากจริงๆ นี่ดูเหงื่อ เนี่ยโอ้ท้อโอ้ดูเหงื่อ ร้อนสุด ดูข้างหลัง แม่อยู่ข้างหลัง เหงื่อแบบสุดมากไม่ได้ขึ้นเขาเนี่ย คือตอนนี้แล้วก็ กำลังจะขึ้นไป ร้านกาแฟซึ่งอยู่ข้างบน ก็ สู้ชีวิตอีกแล้ว แต่ข้างบนสวยมากเลยอะ วิวสวย นี่ ว้าว โอ้ ทุกคนตอนนี้แล้วก็มารอขึ้นรถที่ ท่าเดิม แต่ว่าคนเยอะมากเลย คนรอบๆไปเยอะมาก เวลาตอนนี้ประมาณ บ่าย 2:50 อากาศร้อนมาก37 องศา ใช่ บ่าย 2:50 51แล้วด้วยภาพไม่โฟกัสช่างมันเถอะ บ่าย 2:51ของวันที่15 มีนา เขาก็รอกันเยอะมากเลยคนเยอะมาก นี่ ตอนนี้ครับแล้วก็ขึ้นรถก่อนนะฮะเพื่อที่เดินทางไปแก่งกระเบาต่อ
สวัสดี
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารนะฮะคุณเห็นไหมเนี่ยเราไปดูกันนะครับว่าที่มีปู่ภุชงค์ นะครับ องค์ขาวนะครับ อยู่ตรงริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ดูกันนะยังไม่เห็นหรอกไม่ใช่หรอก <laughs> น่าจะอยู่ตรงริมโขงนะอันนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น นางพญานาคินีเทวีสีปางตาลแม่ย่าทองคำลงไปข้างล่างกัน ตรงนี้เป็นแม่ย่านะครับทองคำ
อันนี้มีแบงค์20
ขอให้สำเร็จแล้วไม่แข็งแรงนะคะขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วกลับมาใหม่ค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
บอล้อกันเลยสูซุ้มสูนะ
อ๋อนี่พ้องบอก ตอนนี้คือเราจะเดินไปที่ องค์ปู่ พญานาคเป็นปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ อยู่ทางข้างหน้าของเรา อยู่ตรงริมโขงนะครับ นี่เราไหว้ ย่าเสร็จแล้วนะครับมาไหว้ปู่ต่อ นี่ข้างหลังเราเป็นอุโมงค์ นี่
โอ้แม่น้ำน้ำไหล
ยังมองไม่เห็นเลย เห็นแล้วอ๋อโอเค นี่ไงปู่ ตรงนี้นะครับจะเป็นพญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราชนะครับนี่เป็นปู่ภุชงค์นะครับ สีมุก หรือเป็นสีขาวนั่นเอง สวยมาก นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณริมโขงเลยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงอยู่ตรงหัวโค้งพอดี สวยเลยอะ โอเคทุกคนตอนนี้แล้วก็มาอยู่ที่ลานปู่สัตตนาคราชที่จังหวัดนครพนมแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเราเองวันนี้มันมีถนนคนเดินด้วย น่าจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะไปเดินดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะอยู่ริมโขงเลย
ได้ข้าวทานได้เลยนะครับ
ไม่ไปดูข้างหน้า ออกกล้องเลยดิ อยู่กับแม่ ก็นานๆทีจะเซลฟี่ตัวเองนะเพราะว่าปกติก็ถ่ายแต่วิว เรียบร้อยซื้อของมาอย่างหนึ่ง โควุ้น คือตอนนี้คือเดินมาไกลมากเลยนะฮะยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร
หอนาฬิกา
เมื่อหอนาฬิกา ตอนนี้คือ เดินมาเกือบ10 นาทีแล้ว <laughs> ยังไม่สุดทางเลย นู่นยังมีอีกข้างหน้าไกลเลย แล้วแบบเดินมานานแล้ว ยังไม่สุด ก็สุดแล้วแต่ว่า ก็ต้องไปให้สุด
จะไปให้สุดไหมล่ะ
ไม่ <laughs> เราเดินมาไกลมากนะ ลำบากคนถือกล้องมากเลยตอนนี้ <laughs> ว้าว ตอนนี้คือเดินกลับมาทางเดิม แล้วมืดแล้ว มืดแล้ว เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้อะไรกินเลย ยังไม่ได้ของกินเลย นี่เป็นหอนาฬิกา
กินอะไรแล้วเนี่ยเรา
สวัสดีฮะเจ๊
สวัสดีค่ะ
ไม่กล้องมันหันมาพอดีไง คนเริ่มเยอะแล้วตอนกลางคืน ตอนนี้คือมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองน่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดที่นครพนม อยู่ตรงถนนคนเดินข้างหน้าคือถนนคนเดิน อยู่ตรงนี้ถนนคนเดิน
อันนี้เหรอแล้วศาลหลักเมืองอยู่ไหนอะ
แม่จะเอาขนมปังซะแล้ว ไม่รู้ รู้จะเอาดีไหม
เดี๋ยวก็
คือแวะเซเว่นอีกแล้ว แวะเซเว่นอีกแล้ว
ยัง รอแป๊บนึง
ตอนนี้คือเราถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โฟโต้ โฮเทล นะฮะที่เราพักคืนนี้ น่าจะเข้าทางนี้นะไม่รู้เหมือนกันเข้าทางไหนไม่รู้ มาครั้งแรก
เขาน้องเขาบอกว่ามีเตียงเสริมมีคนเอาเตียงเสริมไปห้องนึงก็เลยงง
โอ้โหของเต็ม ของเต็มเลย นี่เราจะไปดูห้องกันนะฮะนี่
ไปค่ะ
ไปกันเลย
Let's go
โอ้โหตรงไหนเนี่ย
อ้าวทำไมทำไมนี้ล่ะ
ห้องนี้ไง
ยังไงบ้าง
อันนี้ยังไม่ให้ดูหรอกว่าห้องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกัน ห้องเปิดแล้ว
แล้วค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าห้องเป็นยังไง
โจค่ะ
Let's go ไปกันเลย ไป เอา
อ๋อ sorry sorry
อ๋อว่าอยู่ งงเลย
โอ้ย
เอาเปิดเลย
อ้าว เปิดเหรอ
เปิดแล้ว อุ้ย มาเรามาดูเตียงกันทุกคน อยากรู้ว่ามันนุ่มขนาดไหน อะไรดีกว่ามาทุกคนพร้อม 3 2 1โอ้โห ดีมาก โอ้ย นุ่มอ่ะนุ่ม สบาย ดีเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่ไม่มีระเบียง ดูข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นแบบเป็นข้างล่างเลย กลัวความสูงก็ อาจจะกลัวกันนิดนึง ใน EP ต่อไปเราจะพาทุกคนไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิดทั้ง8พระธาตุในจังหวัดนครพนมกัน แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะสิ เพราะว่าขณะการเดินทางนั้นเราดันหลงทาง เพราะว่าตาม GPS แล้วดันมาเจอดินแดงนั่นเอง โอ้โห จบเลยรถที่ล้างมาใหม่ๆ และตอนที่ไหว้พระธาตุเราต้องถอดรองเท้าเดินรอบพระธาตุ3รอบ บอกเลยว่าเท้าร้อนกันไปตามๆกัน ไม่ใช่รีบเดินไม่ใช่อะไรนะร้อนมาก <laughs> รีบเดิน โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ร้อนโอ้ย รอติดตามได้เลยไปเที่ยวกันครับจังหวัดนครพนมนั่นเอง เจอกัน